สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้พามาดูมีดแร่นะครับเป็นมีดทำมือนะครับด้ามบิดเกลียวนะครับใช้มือบิดสวยงามมากแบบนี้เลยนะครับเป็นมีดแร่เหล็กต้านสนิมนะครับเหล็ก อ่าเหล็กจากนอกนะครับเหล็กเป็นเหล็ก เจ็ด ซี อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เจ็ด ซี อาร์ สิบเจ็ด นะครับเจ็ดก็คือค่าของคาร์บอนนะครับคาร์บอนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ครับถือว่าสูงมากแล้วนะครับ ซี อาร์ สิบเจ็ด ซี อาร์ ย่อมาจากโครเมียมนะครับโครเมียมคือค่าต้านทานการกัดกร่อนนะครับของสนิมนะครับ หรือว่าค่าต้านทานของการรักษาคมมีดไปในตัวก็คือ ซี อาร์ นะครับ ซี อาร์ สิบเจ็ด ก็คือมีค่าโครเมียมอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงเก็บเทียบเท่าเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ชุบแข็งในเตาอุณหภูมินะครับความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บวกลบ เอส อาร์ ซี นะครับหรือว่า ห้าสิบเก้า Rockwell นะครับ ราคานะครับราคามีดแร่พร้อมกับซองคายเด็กสีดำนะครับกับตัวล็อกปรับองศาได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครที่ต้องการมีดใช้งานดีๆเท่ๆไว้อวดเพื่อนในวงเล่าใน ที่ทำงานสำนักงานหรือว่างานปาร์ตี้งานแคมป์นะครับตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยสวยนะครับมามาดูครับ มาดูครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ อ้าวคมหวานๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ มีดแร่ครับ หั่นซอย แล่หรือฉุกเฉินฟันไม้ได้ครับ ฟันไม้ได้นะครับฉุกเฉินเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับฟันไม้ได้นะครับความยาวของใบมีดวัดจากโคนมาจนถึงปลายนะครับ อยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วสันนี่ค่อนข้างดีเลยนะดูดูสันครับเป็นงานไล่ปลายครับ สันดีมากสันหนาดีนะครับ สันอยู่ที่ห้ามิลครับ นี่ แล้วเพื่อนๆเห็นลายตรงนี้ไหมครับตัวนี้เป็นการกัดกดนะครับ กัดกดเพิ่มลวดลายเพิ่มความสวยงามครับนี่ด้ามจับด้ามจับนี่เราเอาแก๊สเป่าคืนไฟให้เรียบร้อยครับ ตกนี่ไม่มีหักนะครับตกไม่มีหักอ่าแล้วเวลาเราฟันไม้ก็ไม่มีหักนะครับตรงนี้ไม่มีหักเพราะมันมีการยืดหยุ่นอยู่ในตัว บางคนบอกว่าหักแน่นอนต้องลองดูนะครับผมลองดูแล้วนะ ฟันไม้นี่ไม่มีหักเลยเห็นไหมครับ เนี่ยดูการบิดเกลียว สวยงามมากครับ บิดย้อนนะครับ บิดย้อนปุ๊บ แล้วก็กลับด้านซ้ายแล้วก็กลับด้านขวาแล้วก็กลับด้านซ้ายกลับด้านขวานะครับบิดย้อนไปย้อนมานะครับ ต้องใช้แก๊สเป่าให้มันแดงนะครับถ้าเหล็กไม่แดงก็บิดไม่ได้นะครับ สวยงามมากนะครับมามาดูซองไข่เด็กนะครับ นี่ครับ ซองไข่เด็กสีดำ พร้อมตัวล็อกปรับองศาได้หมุน เนี่ยหมุนเพื่อปรับองศานะครับ แล้วมันจะใส่พอดีเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะล็อกกับตัวนี้นะครับแล้วก็เกลียวตรงนี้จะล็อกกับคอตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับดังแก๊บ นี่ เวลาถอดออกต้องใช้หัวแม่มือดันตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่แน่น สวยงามเลยครับ อ่า สวยจริงๆผมก็เก็บไว้ใช้หนึ่งเล่ม <laughs> นะครับเพราะมันสวยจริงๆเอาไว้อวดเพื่อนในวงเล่านะ อ้าวราคานี้นะครับเหล็กต้านสนิมนะครับดูแลง่ายรักษาง่ายนะ แล่หั่นซอยปาดฉุกเฉินฟันไม้ได้ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ